สวัสดีชาวแวดวงฟุตบอลนะครับ เดี๋ยววันนี้มาคุยก่อนเกมศึกใหญ่อีกหนึ่งศึกนะครับในพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้หลังจากที่พักเบรกทีมชาติกันไปประมาณ สอง สัปดาห์นะครับ ก็เป็นคู่แรกของพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้นะครับเป็นคู่ใหญ่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับต้องบอกว่าเป็นศึกที่มีความสำคัญกับทั้ง สอง ทีมทั้งคู่นะครับก็ทางซิตี้นะครับยังต้องเก็บ สาม แต้มสำคัญนี้นะครับเพื่อขึ้นไปนะครับต่อกรกับอาร์เซนอลในการลุ้นแชมป์ส่วนลิเวอร์พูลเองนะครับก็ต้องบอกว่าทุกๆ แต้มของเขาเนี่ยก็มีส่วนสำคัญนะครับในการที่จะไปลุ้นในพื้นที่ top four นะครับก็พวกเขาเนี่ยก็ยังอยู่ในเส้นทางของตัวเองทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแมตช์นี้น่าจะเป็นแมตช์ที่สำคัญมากๆนะครับก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงความพร้อมของทั้ง สอง ทีมกันนะครับเริ่มจากเจ้าบ้านของแมนซิตี้กันนะครับก็ทางซิตี้นะครับต้องบอกว่ากำลังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ร้อนแรงมากๆนะครับหลังจากที่ชนะมา หก เกมติดในทุกรายการนะครับโดย สอง นัดหลังสุดนะครับเป็นการถล่มประตูไปถึง สิบสาม ประตูนะครับจากการเจอไลป์ซิกในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยยิงไป เจ็ดศูนย์ นะครับแล้วก็เจอเบอร์ลี่ใน เอฟ เอ คัพเนี่ยยิงไปอีก หก ประตูต่อศูนย์ครับก็ สอง นัดยิงไป สิบสาม ประตูเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีอะไรที่จะฟอร์มร้อนแรงไปมากกว่านี้แล้วแถมใน หก เกมนี้นะครับซิตี้เนี่ยเสียไปเพียงแค่ หนึ่ง ประตูเท่านั้นนะครับต้องบอกว่าฟอร์มทั้งเกมรุกเกมรับเนี่ยยอดเยี่ยมนะครับตอนนี้เนี่ยทางซิตี้ตามหลังอาร์เซนอลจ่าฝูงอยู่ แปด แต้มนะครับแต่ว่าแข่งน้อยกว่า หนึ่ง เกมนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีเกมที่เจอกับอาร์เซนอลโดยตรงอีกนะผมว่ายังไงเนี่ยซิตี้ถ้าจะเคี่ยวเนี่ยก็ถือว่ายังเป็นอีกหนึ่งตัวอันตรายสำหรับทางอาร์เซนอลแน่นอนนะครับส่วนทางด้านความพร้อมของฝั่งลิเวอร์พูลนะครับหลังจากที่ฟอร์มกระสับกระส่ายมานะครับจากช่วงแรกๆใช่ไหมแล้วก็จะมีช่วงดีขึ้นมาเพื่อจะแบบเออเฮ้ยมีโอกาสขึ้นไปลุ้นติด top four นะครับแต่ว่ากลายเป็นว่าใน หก นัดหลังสุดนะครับพวกเขาเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับโดยหกนัดหลังสุดนะครับชนะไปสองครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสามนะครับโดยสองนัดล่าสุดเนี่ยก่อนที่จะพักเบรกทีมชาติไปเนี่ยเป็นการแพ้ให้กับบอร์ชมัต หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็แพ้ให้กับเรอัลมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปอีกหนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้ทางด้านลิเวอร์พูลเนี่ยตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบ สิบหก ทีมด้วยนะครับส่วนเรื่องอาการบาดเจ็บของนักเตะนะครับเริ่มจากทางซิตี้ก่อนนะครับเกมนี้เนี่ยน่าจะไม่มีรายชื่อของฟิลโฟเดนแน่นอนนะครับเพราะว่าเหมือนจะมีการเข้ารับผ่าตัดไส้ติ่งนะครับอาจจะพักประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์อันนี้ก็ต้องรอติดตามข่าวกันอีกทีนึงนะครับส่วนอีกคนนึงเนี่ยก็คือเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับหลังจากที่ต้องบาดเจ็บจนถอนตัวออกจากแคมป์ทีมชาตินอร์เวย์เนี่ยน่าจะต้องมีการเช็คฟิตอีกทีนึงแต่ผมคิดว่าถ้าฟิตเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสลงเป็นตัวจริงค่อนข้างที่จะสูงนะครับสำหรับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ซึ่งนักเตะของแมนซิตี้ที่มีปัญหาเนี่ยหลักๆก็มีเพียงเท่านี้เท่านั้นนะครับส่วนของลิเวอร์พูลเนี่ยถ้านับพวกตัวหลักๆนะครับนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยเตียโก้คันทาร่าบาเซติกนะครับอันนี้เนี่ยน่าจะหมดสิทธิ์ลงแน่นอนนะครับส่วนของดาวินนูนเยสคอสทาซิมิคาสแล้วก็หลุยส์ดีอาร์ตเนี่ยยังคงต้องรอเช็คความฟิตก่อนเริ่มเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งส่วนตัวเนี่ยคิดว่ายังไงดาวินนูนเยสน่าจะผ่านคอสทาซิมิคาสเนี่ยอันนี้ต้องรอดูอีกทีนึงส่วนหลุยส์ดีอาร์ตเนี่ยด้วยความที่หายสนามไปนานเนี่ยอาจจะต้องรอว่าถ้าผ่านความฟิตแล้วเนี่ยอาจจะมีชื่อเป็นรายชื่อสำรองนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูสถิติ ห้า เกมหลังสุดที่เจอกันหน่อยนะครับการเจอกันของ ห้า เกมหลังสุดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านใครบ้านมันใช่ไหมครับเพราะว่าเป็น สอง ทีมที่ไม่ค่อยจะมีการผล เสมอสักเท่าไหร่นะครับเกมล่าสุดเนี่ยเจอกันในลีกคัพใช่ไหมซิตี้เนี่ยชนะไปสามประตูต่อสองนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถเปิดบ้านเอาชนะแมนซิตี้ได้ถึงสองนัดติดนะครับก็เป็นในพรีเมียร์ลีกหนึ่งเกมนะครับแล้วก็เป็นในคอมมูนิตี้ชิลด์อีกหนึ่งเกมนะครับซึ่งสถิติเนี่ยเอาดูจริงๆเนี่ยย้อนกลับไปห้านัดผมว่ามันค่อนข้างที่จะสูสีเอาอย่างเงี้ยเจ้าบ้านอ่ะอาจจะกุมความได้เปรียบก็จะมีซีซั่นที่แล้วนะครับที่ถือว่าลิเวอร์พูลทำผลงานได้ดีนะครับในการเล่นในบ้านแมนซิตี้นะครับก็คือเก็บผลเสมอไปหนึ่งแล้วก็เก็บชัยชนะไปได้อีกหนึ่งเกมนะครับก็เดี๋ยวเรามาดู สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับคาดการณ์จากเว็บ WhoScored นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับอันนี้ก็อาจจะแปลกตาไปหน่อยนะครับผู้รักษาประตูเป็นเอเดอร์สันนะครับกองหลังนะครับเป็นอาเก้ดีอาร์ตอาคันจีแล้วก็จอห์นสโตนนะครับแล้วคู่กลางเนี่ยก็เป็นกูโดกันจับคู่กับโรดี้นะครับสามตัวรุกมีแจ็คกิลิตเควินเดอะบอยแล้วก็เบอร์นาโดซิลวานะครับส่วนหน้าเป้าเป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับถ้าดูจากขุมกำลังของซิตี้ตอนนี้เนี่ยเป๊ปก็เป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ต้องบอกว่าคาดเดาอะไรได้ค่อนข้างลำบากนะครับด้วยการที่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยแกก็เอาเซนตรงเซนเตอร์มายืนเป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกมาเป็นแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าที่จริงในรายชื่อเนี่ยก็ยังมีชื่อของไคลวอลเกอร์ยังมีชื่อของอ่านักเตะอื่นๆที่สามารถเล่นในตำแหน่งแบ็กได้นะครับส่วนคู่กลางเนี่ยก็อาจจะเป็นคู่กุนโดกันกับโรดี้นี่แหละครับแล้วก็พอไม่มีฟิลโฟเดนนะครับก็ยังไงซะแจ็คกิลิตก็น่าจะได้ลงเป็นตัวจริงนะครับส่วนเควินเดอบรอยเนี่ยยังไงก็ไม่น่าจะพลาดได้ลงสนามแน่นอนในเกมสำคัญอย่างนี้นะครับส่วนเบอร์นาโดซิลวาเนี่ยก็ต้องรอดูอีกทีนึงว่าจะเป็นริยัตมาเลสมายืนในตำแหน่งนั้นหรือเปล่านะครับส่วนหน้าเป้าเนี่ยก็อย่างที่บอกครับว่าถ้าเออร์ลิงเบลฮาแลนด์สามารถผ่านความฟิตได้เนี่ยยังไงซะก็มีสิทธิ์ลงเป็นตัวจริงแน่นอนนะครับส่วนลิเวอร์พูลนะครับมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูเป็นอาริซอนนะครับคู่เซนเตอร์เนี่ยเป็นเฟอร์จิลฟานไดจับคู่กับโกนาเต้นะก็ต้องบอกว่าสองคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ลงตัวที่สุดในเซนเตอร์ของลิเวอร์พูลตอนนี้แล้วนะแม้จะมีช่วงที่ฟอร์มแกว่งๆไปบ้างแต่ว่าถ้าดูจากในบรรดานักเตะที่เหลือเนี่ยก็น่าจะเป็นคู่ที่ดีที่สุดแล้วนะครับส่วนวิงแบ็กซ้ายเนี่ยเป็นโรเบอร์สันนะครับวิงแบ็กขวาเป็นเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับก็ไม่น่าจะมีใครมาแทนสองคนนี้ได้แม้เทนนะครับจะมีปัญหาในด้านเกมรับก็ตามนะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยคล็อปก็ยังใช้เทนมาเป็นตัวจริงตลอดเวลานะครับส่วนสามกองกลางนะครับเป็นเฮนเดอร์สันนะครับฟาบินโยแล้วก็ฮาวิอิเลียตนะครับก็น่าจะเป็นเซตที่ค่อนข้างน่าจะลงตัวที่สุดแล้วนะส่วนสามตัวรุกนะครับเป็นดาวินนูนเยสนะครับโคดี้กักโปแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับมาพูดถึงความสำคัญกันหน่อยยังไงซะก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นเกมสำคัญของทั้งฝั่งซิตี้เนี่ยก็เพื่อแชมป์ฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยก็เพื่อในตำแหน่ง top four นะครับซึ่งทางฝั่งซิตี้เนี่ยโอเคอาจจะหนึ่งคือความได้เปรียบคือได้เล่นในบ้านสองคือความมั่นใจเอยอะไรเอยเนี่ยคือพกมาเต็มนะครับจากช่วงหกนัดหลังแล้วก็ด้วยสถิติต่างๆเนี่ยก็คงต้องพูดกันตามตรงว่าซิตี้อาจจะมีแต้มต่อหน่อยนะครับแต่ว่าลิเวอร์พูลเองนะครับก็แม้จะฟอร์มไม่ดีสักเท่าไหร่ในซีซั่นนี้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำได้ดีมาโดยตลอดก็คือการเล่นกับทีมใหญ่นะครับก็ถือว่ายังคงทำผลงานได้โอเคในระดับหนึ่งนะครับสำหรับลิเวอร์พูลในการเจอทีมใหญ่แต่สิ่งที่น่ากลัวของลิเวอร์พูลเลยเนี่ยก็คือโค้งนี้แหละครับโค้งที่หลังจากที่เจอกับแมนซิตี้นะครับพวกเขาก็ต้องไปเยือนเชลซีและเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลอีกเนี่ยก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างจะหนักพอสมควรนะครับส่วนซิตี้เองเนี่ยด้วยความที่ว่า ยังมียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกใช่ไหมก็พอมีเซาแธมป์ตันเนี่ยเขาต้องมีเกมกลางสัปดาห์กับบาเยิร์นมิวนิกแต่ว่าเรื่องการ rotation อะไรของเป๊ปเนี่ยผมว่าไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับผลสกอร์ที่คาดเนี่ยผมว่ามีโอกาสที่จะออกเสมอค่อนข้างสูงนะครับทุกคนคิดยังไงนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าลิเวอร์พูลเองก็อาจจะมารัดกุมพอสมควรแล้วก็น่าจะเป็นเกมสวนกลับที่อันตรายแบบโมซาร่าดาวินนูนเยสโคดี้กาโปอะไรอย่างเงี้ยอันตรายส่วนซิตี้เนี่ยถ้าจะขึงเล่นเนี่ยด้วยความที่มันเป็นเกมใหญ่แล้วก็มีโมเมนตัมสำคัญเนี่ยก็ไม่อยากมีทีมไหนที่จะเป็นฝ่ายพลาดนะครับทุกท่านคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ดูแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยครับหรืออยากให้ปรับปรุงตรงไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราได้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูแล้วก็ติดตามพวกเรามาตลอดนะครับใครที่ชื่นชอบพวกเราแวดวงฟุตบอลนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานช่องแวดวงฟุตบอลด้วยนะครับ